วันนี้เป็นวันที่ 29 ตุลาคม วันนี้มาเต่า มาดูพญาเต่า ที่สถานที่แม่น้ำที่มีหินนะ ตอนนี้ก็จะพามาชมเต่า เขาเรียกเต่าอะไรนะ จำไม่ได้ ตั้งนะโมสามจบ นาสังสิโม สีโมนาสัง โมนาสังสิ สังสิโมนา ขออธิษฐานใครที่จะมาสักการะพญาเต่า มาแล้วพญาเต่า อะไร โอ้ ใครที่จะมาพญาเต่า อากาศร่มรื่นเย็นดี ด้านโน้นจะมีหินกลางน้ำ กลางแม่น้ำเนาะ อะไร ประสิทธิโชค พญาเต่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านท่าลี่ท่าสวาทเนาะ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พญาเต่า มาเบิ่งพญาเต่า ถือว่ามีผู้มาขอโชคขอลาภอยู่เรื่อยอยู่ น้ำแดงวางอยู่ มีน้ำแดง อยู่ใต้นี่ก็มีเขียนตัวอักขระ ตัวนะ ตัวอักขระโชคลาภ ผู้ใดได้มาลอด เพิ่นว่าสิมีโชค เพิ่นว่าผู้ใดได้มาลอดท้องเต่าจั่งซี้นะ มาลอดท้องเต่า เพิ่นว่ามีอักขระ เขียนอักขระเต็มอยู่ อักขระยันต์ ครับ ลงทางนี้ได้บ่ ลงทางนี้ เบิ่งรูปเต็มๆ ของพญาเต่า เอ๊ะ จำบ่ได้ พญาเต่าอิหยังเขาเจ้าเขียนไว้อยู่ไหม
พญาเต่าเรือน
เออ พญาเต่าเรือนสิทธิโชค ตั้งอยู่บ้านท่าลี่ท่าสวาท ไปลองไปดูน้ำกลางแม่น้ำจะมีหิน เขาบอกว่ามีหิน สถานที่ชมหิน หินเกิดโดยธรรมชาติ เพิ่นว่าที่กลางน้ำเฮา มื้อนี้ มาแต่เช้าเลย เสียงน้ำโตนแฮงๆ แต่ว่าน้ำลงใหม่ๆ เนาะ โอ้ พุ้นน่ะ บรรยากาศน้ำ น้ำกระทบกับหิน เกิดปรากฏการณ์ ไปดูหินด้านพุ้นละ ลงไปสัมผัสได้บ่ ลงได้บ่ คือลงยากแต่ว่าท่านี่แหม ลงผิด ต้องไปลงท่าใด โอ้ หินกลางน้ำพุ้น หิน
ลงทางลงมันเนาะ
เออ ไปลงทางลงพุ้นละ เดี๋ยวไปทางพุ้น เดี๋ยวมาเบิ่ง ต้องเดินอ้อมไปทางพุ้นละ ต้องเดินอ้อมไป นี่ละ ถ้ำเต่า ถ้ำเต่าเพิ่นว่า ผู้ที่อยากมาเที่ยวก็มาได้ ฮ้อนอ้าว แล้วก็อยากมาเที่ยวมาเล่น มาเล่นน้ำได้เนาะ น้ำโตนน้ำตก แม่นเบิดพุ้น น้ำไหล โอ้ ทางพุ้นก็มีเด้ พุ้น ทางพุ้นก็มี เป็นหินทั้งนั้นล่ะ หินกลางแม่น้ำ ตอนนี้น้ำลด เฮาพอเบิ่งได้อยู่ บรรยากาศ ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นพญาเต่าเรือนเนาะ พญาเต่าเรือน แต่ก็มีผู้มาอยู่เรื่อยอยู่นะ ในช่วงนี้ โยมมาเรื่อยอยู่ มีพอมีหมู่อยู่ ผู้ใดสิมาเที่ยวมาหยังก็ได้ อึ๊บ มาเบิ่งข้างในนี่ก็จะมีพระบ่ โอ้ ป่าหญ้าเต็มเลย ป่าหญ้าเนาะ ป่าหญ้าเกิด มาเบิ่งข้างในก็จะมีพระพุทธรูปให้ญาติโยมผ่านมาได้กราบไหว้ ที่มาเที่ยว ก่อนมาเที่ยวหรือว่าอยากมาเที่ยวเพิ่นสิมีพระพุทธรูปเนาะ ข้างในก็มีพุทธรูป นักท่องเที่ยวที่มาก็ได้มากราบสักการะ มากราบไหว้เนาะ ยังแข็งแรงอยู่ กระเบื้อง ยังโครงหลังคายังแข็งแรงอยู่ เป็นที่โครงการเนาะ โครงการสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลดงหม้อทองใต้ เหล็กก็ยังแข็งแกร่งอยู่ ทำด้วยเหล็ก แล้วก็เป็นป่า บ่แม่นวัด บ่มีวัดนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพิ่นจัดขึ้น ให้ผู้สัญจรไปมา ได้มาเที่ยว นั่นเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีนะ ผู้ที่ต้องการ โอ้ เข้ามา แวะมาบ่ต้องห่วง ห้องน้ำก็มี สถานที่ชม อันนี้เป็นรถของโยม โยมเพิ่นมาหาอยู่หากินเนาะ ก็มันเป็นทางระหว่างเชื่อมต่อกัน ไปทางนี้เป็นดงบัวทองออกสกลนคร นครพนมได้ ออกอุดรได้เนาะ ทางเส้นนี้เนาะ ถ้าไปเส้นนี้คือออกบึงกาฬ ออกทางโซ่เนาะ พามาเบิ่งทางลง ทางลง โอ้ย พี่น้ำน่ะ เป็นตาเล่นคือหยังน้ำน่ะ โอ้ ทางลงจะขรุขระหน่อย เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป มันจะเป็นหินใหญ่ หินใหญ่กลางน้ำ ระดับน้ำก็พี้แล้ว ขึ้นมาฮอดพี้แล้ว ระดับน้ำจะขึ้นมาถึงที่นี่เลยนะ เวลาหน้าฝนนะ สถานที่ก็ได้ เป็นปรากฏการณ์ที่น่ามาเที่ยวเนาะ น่ามาเที่ยวมามองมาเห็น เพราะว่าหน้าสงกรานต์น้ำมันใส ส่วนมากสงกรานต์น้ำใส โยมก็สิมา พากันมาเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะ ว่าเป็นหน้าอยากฮ้อนๆ แหน่เด้ อากาศก็ได้ ทางพุ้นแม่นเบิด ทางพุ้นก็ได้ ก็สะพานนั่น สะพานข้ามน้ำ สะพานนั่นก็เป็นสะพานไปทางดงบัวทอง ไปทางพี้ ไปทางพี้แม่นบึงกาฬ ออกอำเภอโซ่เนาะ ได้ไปหลายเส้นด้วยกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน